สวัสดีค่ะ Sawasdee Land and Home คลิปนี้เสนอขายอาคารพาณิชย์ ทำเลตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ย่านสันติธรรมกาดธานินทร์ค่ะ เป็นย่านเศรษฐกิจนะคะ เหมาะแก่การลงทุนทำธุรกิจ เป็นตึกหัวมุมนะคะ ด้านข้างตึกเราได้พื้นที่โฆษณาขนาด หกคูณห้า เมตรด้วยค่ะ ตัวอาคารนะคะ เป็นอาคารพาณิชย์ สาม ชั้นครึ่งค่ะ เนื้อที่โฉนด ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร ขนาดอาคารนะคะ ด้านหน้ากว้าง สี่ เมตรค่ะ ลึก สิบหก เมตร มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ห้องครัว ปัจจุบันนะคะ ชั้นล่างนี้ทำเป็นธุรกิจร้านกาแฟ ร้านทำผมค่ะ ส่วนชั้นบนนะคะ จะเป็นสำหรับอยู่อาศัยค่ะ ที่ตั้งนะคะ อยู่ถนนธานินทร์ ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้ตลาดธานินทร์ ใกล้คูเมืองนะคะ ใกล้โรงพยาบาล ใกล้นิมมาน ใกล้เมย่า การเดินทางไปสนามบินสะดวกค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังตึกมีระเบียงนะคะ ชั้นบนมีแอร์ติดให้ทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ ทำเลดีนะคะ เหมาะสำหรับทำโฮสเทล ทำออฟฟิศนะคะ หรืออยู่อาศัยหรือปล่อยเช่าก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ